สวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็มาหาหญ้ากันแต่เช้านะคะ เพราะว่าให้แม่สองแม่ลูกนะคะ ฝนตก พายุบัวลอยยังไม่หยุดนะคะ เราก็รีบมาเกี่ยวตอนฝนซาซา เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกหนักเราก็ไม่ได้ออก ถุงมือก็ข้างเดียวกัน เอ้า ข้างเดียวกันก็ใส่แบบนี้ก็ได้ พวกเครือๆ นี่มันก็กินนะ มองอะไรจ๊ะ น้องหมา มันก็งามอยู่นะ เออ ค่อยไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาเลย มันก็งามอยู่นะคะ อย่านะ อย่านะ โปรดอย่าทำ เพราะว่ามาเกี่ยวหญ้า ข้าวกำลังออกรวงงามงาม ผักอันนี้มันก็กินนะนี่ ไปทางโน้นดีกว่า เฮ้ย
ไปนู่นเลยเนาะ
เออ เอาไปนู่นเลย คิดว่าอะไรนะ คิดว่าล็อกกี้นะเนี่ย ป๊าด ข้าวกำลังออกรวงงามขนาดเลยนะ FC นี่ ข้าวเขากำลังออกรวงเป็นข้าวนาดำ เขาดำทีหลังนะ แต่ว่างามมากเลยนะ มาทางนี้ดีกว่า เราจะเจอเห็ดปวกไหมนี่ อุ้ย อุ้ย แต่ว่าตรงนี้มัน ป๊าด ข้าวเขางามขนาดเลยแอนเอ้ย ข้าวเขางามมาก นี่ที่เราเกี่ยวนี่มันขึ้นมาใหม่นี่ อ่อนๆ เลย
ยอดใหม่อ่อนๆ เลย หมาก็จะสงสัยนะ
อืม
อะไรกันเหรอคะ หมาก็สงสัย
นี่แหละ หญ้าอ่อนๆ ที่เราเกี่ยวไปแล้วนี่ กำลังขึ้นมาใหม่นี่แหละ มันกินดีนะ มันอ่อน มันอ่อนที่เราเกี่ยวไปนี่แหละมันชอบ มันชอบมาก
มันกำลังขึ้นใหม่
อืม ที่มันขึ้นใหม่อ่อนๆนี่แหละ โอ้สวยเลยแอนสวยเลย
คนอ่อนนะ
อืม กำลังแตกยอดใหม่นี่สวยเลย ไปยกไปเทกัน ไป
ไม่เป็นไรมันเบา
เบาเหรอ
นั่นน่ะได้ตรงนั้นน่ะ
เออ เฮ้ย ไม่กลัวแตน ไม่ได้ยินเสียงวือๆเมื่อกี้นี้
เออใครทำอะไรกับข้าวเนาะหักคิว ตัดแล้วโล่งเลย
เดี๋ยวค่อยยกไป อีกตรงนี้กันเนี่ย โอ้ย ต้องเครือ ไปที่ไหนนะ หรือว่าจะไปเข้าเอาตรงกอกล้วย หญ้าตรงนี้แหละกำลังงาม ที่มันขึ้นใหม่ๆ มันขึ้นใหม่ๆที่เราเกี่ยว มาโดนตอดทุกทีเลยนะ มันอยู่ตรงไหนนะนี่ ทำไมเราต้องโดนตอดทุกที ไหนๆ มันอยู่ไหน เอ้ย ก็เราก่อนนั้นมันก็ตอดทางนู้น บ่แม่นบ่ มันทำไมมันมาอยู่ตรงนี้อีกอะ ก็จะได้หญ้างามๆ โดนแตนตอดซะแล้ว ไหนมันอยู่ไหน อยู่ในกอกล้วยหรือเปล่า หญ้างาม